ตรงบนเนินชันอย่างนี้เราก็เอาข้าวหรือเอาฟืนมามัดหลังแล้วก็ขี่ปล่อยไปแล้วเบรกเราไม่มีเบรกอย่างนี้เราใช้ไม้เป็นเบรกนะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวม้งที่บรรพบุรุษใช้บนดอยทางแคบๆเล็กๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยุทธภูมิเพจคนเหนือครับผมยังอยู่เกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์เผ่าม้งนะครับ ซึ่ง วัฒนธรรมและประเพณีของพี่น้องชนเผ่าม้งนะเป็น วัฒนธรรมที่มีความงดงามและก็สวยงามมากนะครับแสดงออกถึงความอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาติพันธุ์ชนเผ่าม้งนะฮะเพื่อสร้างความแน่นแฟ้นเครือข่ายความสามัคคีของเครือข่ายของม้งต่างๆนะครับดังนั้นนะครับทุกๆปีก็จะมีการจัดงาน ประเพณีปีใหม่ม้งนะฮะและในควบคู่กับประเพณีปีใหม่ม้งนั่นก็ต้องมีกิจกรรมแห่งอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการแข่งขันรถล้อเลื่อนไม้นะฮะหรือว่า ฟอร์มูล่าม้งนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะคลิปวันนี้ผมจะพาท่านไป ฮู้เกี่ยวกับเรื่องราวของ ล้อเลื่อนไม้หรือว่าฟอร์มูล่าม้งนะครับมีความเป็นมาเป็นไปจะได้แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งนะครับก็ชิงดีชิงเด่นกับชิงถ้วยรางวัลระดับ ภาคระดับประเทศกันเลยทีเดียวนะครับอันนั้นวันนี้นะครับเพจคนเหนือผมยุทธภูมินามวงศ์พาท่านไปชมการแข่งขันล้อเลื่อนไม้ครับหรือฟอร์มูล่าม้งนั่นเองนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อม ไปเลยครับ
ในการแข่งขันในวันนี้นะฮะก็มีท่านนายอำเภอมีหัวหน้าส่วนราชการ นะฮะก็
รถล้อเลื่อนไม้นี่คือความเป็นมาคือเกี่ยวกับ สมัยก่อนเนี้ยคนดอยเขาไม่มีรถเบรกสมัยนี้เขาเลยเอามาแข่งขันเกี่ยวกับแข่งขันชนะแพ้อย่างเนี้ยคือ เขาจะแข่งขันเลือหนึ่งคือแข่งขันสองมาก็คือคนดอยเขาจะ ไปไร่ไปสวนเขาจะเอารากของจากไร่สวนมาที่บ้านคือทำไร่อยู่ข้างบนแล้วก็บ้านอยู่ข้างล่างเขาจะ ลากของมาไว้ที่บ้าน ก็ล้อเลื่อนไม้มาสร้างมาตั้งแต่สมัยอยู่มองโกเลียม้งเป็นจะอพยพมามองโกเลียมาอยู่3ประเทศคือมาถึงประเทศไทยนี่คือตอนนี้เขายังใช้รถ ล้อเลื่อนไม้อยู่ครับผมการทำคือต้องใช้อุปกรณ์คือกับไม้อย่างเดียวครับคือไม่ใช้ ก็ตะปูหรือว่าอะไรเล็กน้อยก็มีอยู่แต่ว่าแต่ก่อนนี้เขาจะใช้เฉพาะ ไม้อย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้มา ผลิตคือใช้ตะปูมาเสริมด้วยครับคือสร้างยากมากที่สุดครับคือไม่มีคนที่จะสร้างได้ครับคือ เฉพาะชนเผ่าม้งเขาจะสร้างมาใช้แข่งขันช่วงปีใหม่หรือว่างาน ประจำปีทุกปีครับผม
วันนี้จะปาท่านไปฮู้จักกับล้อเลื่อนไม้ของเล่นของพี่น้องชาวม้งครับ รถล้อเลื่อนไม้ หรือจะฮ้องกันติดปากว่าฟอร์มูล่าม้ง ก็ถือเป็นภูมิปัญญาของชาวเขาที่ดัดแปลงมาจากรถเข็นผลผลิตทางการเกษตร แต่ปัจจุบันนะครับ รถล้อเลื่อนไม้นี้ถูกแทนที่ด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไปแล้ว เหลือเพียงแต่เป็นการละเล่นและการแข่งขันกัน เพื่อความสนุกสนานของเด็กๆในชุมชน และก็เป็นการละเล่นในหมู่เปื้อนฝูงกลุ่มเล็กๆภายในหมู่บ้านจาวม้ง บ้านปางม่วง หมู่ที่ 5 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาครับ จากการดำรงชีวิตของชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่บนดอยบนเขาตามภาคเหนือ ซึ่งส่วนใหญ่จะดำรงชีวิตด้วยการอาศัยวัตถุดิบจากป่า บ่ว่าจะเป็นฟืน น้ำ หรือพืชผักต่างๆ เวลาจะทำการขนย้ายมาเก็บไว้ก็ต้องขึ้นลงเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรด้วยการเดิน แต่เมื่อขนด้วยระยะทางไกลก็ยะหื้อใช้เวลาในการขนส่งมากขึ้น เพื่อหื้อได้ทรัพยากรมากขึ้น ดังนั้นนะครับ จาวเขาจึงได้คิดค้นแก้ปัญหาด้วยการหาเครื่องทุ่นแรงด้วยวัตถุดิบที่มีอยู่ในป่า ด้วยเหตุนี้จึงมีการคิดทำล้อเลื่อนไม้เกิดขึ้น จากเศษไม้ที่ทิ้งระเกะระกะได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นรูปร่างคล้ายรถโกคาร์ทนะครับ แต่ชิ้นส่วนทุกส่วนล้วนแต่ทำมาจากไม้ทั้งหมด แม้กระทั่งล้อ ตัวรถก็มีขนาดประมาณ 1 คูณ 2 เมตร มีเนื้อที่พอที่จะทำการขนย้ายได้อย่างสะดวกสบาย โดยเรียกง่ายๆว่าล้อเลื่อนไม้ม้งนั่นเองนะครับ จากเดิมที่ใช้แรงคนก็ทุ่นแรงไปมากทีเดียว ด้วยการของที่หามาได้ใส่บนรถล้อเลื่อนไม้ แล้วก็ช่วยกันดึง แล้วก็ผลักจนถึงที่ซึ่งสะดวกและได้ประโยชน์ ก็ตอนลงมาจากเขา ก็สามารถปล่อยล้อเลื่อนไม้ไหลลงมาได้อย่างสบายๆ โดยมีคนบังคับเลี้ยวเพียงคนเดียวเต้าอั้น การแข่งขันล้อเลื่อนไม้หรือว่าการฟอร์มูล่าม้งนี่ก็เป็นการเล่นประเภทกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันถือว่าเป็นจากประเพณีดั้งเดิมล้อเลื่อนไม้ที่เอาใช้สำหรับขนส่งแบกของแบกอย่างข้ามดอยข้ามภูเขาลงดอยลงภูเขาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเกมกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งชิงดีชิงเด่นชิงถ้วยรางวัลกันแบบอย่างเอาจริงเอาจังเลยทีเดียวนะครับ นั่นแหละครับ การละเล่นแล้วก็การรวมทั้งการแข่งขันล้อเลื่อนไม้นี่จึงเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวม้งนะฮะที่น่าสนใจแล้วก็น่ามาแอ่วชมนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ม้งนะครับ ในช่วงเดือนธันวานี้ครับ